เอาอะไรดีคะสั่งได้นะจ๊ะ
ยี่สิบ
วันนี้ยี่สิบนะจ๊ะ แน่นอน
เดี๋ยวแก้วยีราฟแก้วเล็กจัง
ยีราฟเล็กไม่มีแล้ว สิบเจ็ดได้สิบเจ็ดก็ได้เธอผมอะไรดีครับสองคน ไมโลหรือแคนตาลูป
เอาไมโล
ไมโลไซส์ไหนครับยีราฟไหมสามสิบใช่ปะ
เอา
หรือจะยี่สิบดียี่สิบพอนะไข่มุกวิปครีมเพิ่มไหมครับ ไม่เพิ่มนะไมโลยี่สิบหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งนะครับลูก อีกคนเอาอะไรไหมคะ มีหลายเมนูลูกเลือกดูก่อน
เอาอะไร
เอาอะไรดีคะสั่งได้จ้า ไข่มุกวิปครีมมีนะคะ เปิดได้เลยจ้า น้องมีนเปิดได้เลย ของหนูไม่เพิ่มอะไรเลยนะคะยี่สิบบาทพอดีจ้า ขนมห้าบาทเลยค่ะเลือกก่อนค่ะตัวดูดก็ห้าบาทค่ะขอบคุณนะคะ เอาอะไรดีจ้า ไซส์ไหนดีคะนมน้ำผึ้ง ดูรอสักครู่นะ ขนมชิ้นละห้าบาทค่ะเอาไหนดีคะน้ำสั่งได้นะคะ ตั้งอกก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ อันละห้าบาทเลยค่ะ น้องผู้หญิงเอาอะไรดีคะ สีฟ้าห้าบาทสิบบาทดีคะ ห้าบาทนะคะฟ้าห้าบาทหนึ่งช้าหน่อยนะขอบคุณมากค่ะ ฟ้าห้าบาทให้น้องก่อน น้องมาพักหนึ่ง ขนมชิ้นละห้าบาทเลยค่ะสามชิ้นสิบห้าบาทอุ้ยห้าชิ้นยี่สิบห้าบาทค่ะ ยี่สิบห้านะ ใส่ถุงไปไหมคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะช้าหน่อยนะ